สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีน้าๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาน้าๆมาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่ทะลบนะครับแถวไชยปราการ ผมมาเนี่ยเมื่อคืนแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ มาถึงก็ประมาณสัก3-4 ทุ่ม ก็ตีเบ็ดไว้ละ ไม่มีอาการเลยนะครับ ตีเบ็ดไว้เมื่อคืนก็ ตื่นมาเช้านี้ก็เปลี่ยนเหยื่อไปไม้นึงครับก็จะมีพวก ปลากระแหพวกตะเพียน สัก 2-3 นิ้วนะครับ มารับแขกทริปนี้ผมจะมาอยู่นี่2 วันนะ2 วัน 1 คืนนะก็ เบ็ดที่ลงก็จะมีสายหวานอยู่6 ชุดนะครับ แล้วก็มีสายโหดอีก4 ชุดนะ ก็ เผื่อได้ลุ้นสัตว์ใหญ่ด้วยครับ ที่นี่มีสัตว์ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ สายหวานก็ได้ลุ้นปลานิลด้วยปลานิลก็ไซส์เบ้อๆเลยนะครับ แล้วอุปสรรคก็จะมีอยู่นะครับข้างล่างนะครับ สายหวานก็จะขอประมาณเบอร์ 0.2 นะครับเล็ก เล็กๆเลยนะโคตรเล็ก แล้วก็พวกสายโหดก็จะเป็นขอเบ็ดเบอร์ลิปเบ็ดเบอร์ 6นะครับ ก็ยังไงก็ไปตามลุ้นกันครับวันนี้ ว่าเราจะมีแต้มมีตัวกันไหม ไป ตามลุ้นกันครับ แม่ทะลบ มาติดกะ ตัวเดิมนั่นนะเนาะ กำนี้นี่ของแต้เลยเนาะ
สู้ขนาดเลย ไปงมมาจากเจ้าละ เนี่ย
มา นี่ทักเลย
มันโหดีขนาดตัวที่จะ
ฟวบ โอ้
thank you thank you ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
แตกแล้ว แตกแล้ว โล มักเบียร์ดู โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เจ้าของใหญ่ ของใหญ่ สายโหดทำงานแล้ว โอ้โห อะไรวะ อ๋อ เกี่ยวตอครับนะเนี่ย มาทางนี้ มาทางนี้ อะไรเนี่ย ยี่สกครับ ลากขึ้นเลยพี่ <laughs> คอผมใหญ่อะ โอเคยี่สกสัก3 โล เนาะ
ประมาณเอาใส่สวิงก่อน
โอเคครับ
วันนี้ปลามันบอกเข้า
เงียบขนาดครับวันเนี้ย
แม่เพราะว่าน้ำมันขึ้น
น้ำขึ้นแล้วก็คลื่นมันข้ามมาวะเนี่ย
เพราะว่า มันขึ้น1 เมตรอ่ะ
อ๋อ
ประมาณ 4-5 วันมานี้ป่าแบบเข้าเลย
โอ้ โดน เบาๆนะ โดนอีกแล้วยามเย็น ตามไปเลยครับ ว้าบนี่ ติดปากเต็มปากอยู่ เรียบร้อย
โอ้ย
ไซส์ไล่ๆกันเลย โคตรสุดยอด ก็กลับสวัสดีนานาอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เช้านี้ ก็เป็นเช้าของวันที่2ที่เรามาตกปลากันที่นี่นะครับ ของเขื่อนแม่ทะลบนะฮะ ก็ ผลงานเมื่อวานนะครับ ก็จะมีปลานิลอยู่ประมาณ 4-5 แต้มนะฮะแล้วก็มียี่สก ใส่แว่นๆนะฮะอีก1แต้มนะฮะก็ ช่วงกลางคืน ปลาไม่เข้าเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อด้วยนะฮะ ก็เลยฝนมันตกนะครับเมื่อคืน เดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวกันอีกไหม วันนี้น่าจะท้องฟ้าน่าจะครึ้มๆนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้เราก็กลับช่วงเย็นๆนะครับ ก็ไปตามลุ้นกันครับ แนะนำนะ สวิงฮะมีก็ใช้นะ นี่ฮะสวยๆเลยครับ แม่ทะลบ สวยเลยครับตอนนี้ กินเบามาก นะเขามาตีสายโหดนะครับนะตีสายโหด มาล่าปลาใหญ่ ดูเจ้าถิ่นเขาล่าปลาใหญ่ด้วย ดูเป็นแนวทางไปก่อน มาครับเดี๋ยวผมจะรีวิวชุดขอเบ็ดให้ดูนะฮะ เป็นชุดนี้นะฮะนี่ เป็น สองขอนะฮะ ผมจะมัดเป็นสองขอแล้วก็ เวลาปลากินนะครับมันจะลูด มันจะไหลมามันจะเหลือขอเดียวนะครับ เวลาปลามันดึงมันกินเนาะมันจะเหลือขอเดียว ก็วิธีมัดนะครับนานาก็ทิ้งชิ่งไว้ยาวประมาณนี้เลย ประมาณนี้ ข้อมือของนานานี่ ก็ เวลาเรามัด ติดกับพวกตะกร้อนะครับมัดทบครึ่งฮะ มัดทบครึ่ง เนี่ยสมมตินี่เป็นลูกหมุนเนาะแล้วก็ สอดเข้าไป แล้วก็มัด เป็นเงื่อนตายนะ มัดเงื่อนตายนะครับรอบเดียวพอ ปึ๊กอย่างเงี้ย เนี่ยเงื่อนตายนะครับรอบเดียวแล้วก็ปึ๊ก เวลาปลามันกินเนาะ อยู่สองคออย่างนี้นะฮะเวลาปลามันกินอ่ะ นี่ครับมันดึงเนี่ย คอนี้มันก็จะเข้าไปอยู่กับลูกหมุนมันก็จะเหลือคอเดียว โอกาสที่จะติดต่อนะครับ พอๆกับขอเดียวเลยนะครับ แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ที่ปลาจะกินนะครับ ก็จะเยอะขึ้นมากกว่าขอเดียวนะฮะ อยู่ปะ อีกตัวละกัน เอา ขอส่งท้ายหน่อยสิ จริงๆปลามันก็กินเรื่อยๆนะครับนะแค่ เราขยันเปลี่ยนอาหารหน่อยนะครับ มันมี ผมเปลี่ยนทุกๆประมาณ 15-20 นาทีนะครับถ้าตีเหยื่อไปแล้วประมาณ 15 นาทีไม่กินนะผมเปลี่ยนเลยนะฮะ เพราะถ้ามันมีเหยื่อนะ ปลามันจะมีอาการตลอดเลยนะ เอาใจเบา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  นี่ครับไซส์แบบ สวยๆเลย โอ้โห หลุดต่อหน้าต่อตากันอีกแล้ว นะยังเหลืออยู่ ขอตีไปหน่อยนะ ตีทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวไล่เก็บของก่อน ไปครับเดี๋ยวไปดูปลารวม แต้มเนี่ย ปลานิลทั้งหมด24แต้มครับแล้วก็มียี่สก1แต้มเป็น25นะครับ